สวัสดีค่ะ ที่นี่สวน แลนาเฮานะคะ วันนี้เรามาอัปเดตแปลงข้าวหอมมะลิ 105 ให้ FC ทุกท่านชมกันนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้ข้าวหอมมะลิ 105 สุรินทร์ของสวน แลนาเฮาเราก็เริ่ม ใกล้จะได้เก็บเกี่ยวแล้วนะคะ ประมาณช่วงหลังวันที่ 16 พฤศจิกายนค่ะ ก็น่าจะได้เก็บเกี่ยวแล้วนี่นะคะ วันนี้ก็ลมค่อนข้างแรงนิดนึงเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะให้ดูมุมกว้างนะคะ ตอนนี้ทุ่งข้าวของเราก็จะเหลืองอร่ามเป็นทุ่งสีทองเลยค่ะ นี่ค่ะ ลมแรงนิดนึง ข้าวก็จะเอนนิดนึงนะคะ เพราะว่าข้าวของเรานี่คือต้นเขาสมบูรณ์แล้วก็ค่อนข้างสูงค่ะ นี่ค่ะ ส่วนฝั่งนี้เดี๋ยวเราจะให้ดู ก็เริ่มแล้ว แต่ว่าในแปลงก็คือยังมีน้ำอยู่ ตัวนี้คือเราระบายน้ำออกเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าก่อนที่จะเก็บเกี่ยวก็คือเราต้องให้น้ำเขาแห้งนะคะ เวลารถเกี่ยวลงเกี่ยวก็คือเขาจะได้เกี่ยวได้แบบสะดวก จะได้ไม่ติดหล่มนะคะ นี่ค่ะ ด้านนี้โซนด้านนอกก็จะเป็นข้าวหอมมะลิ 105 สุรินทร์ทั้งหมดเลยนะคะ สวยๆเลยค่ะ ช่วงนี้ก็เข้าสู่ฤดู ต้นฤดูหนาวแล้วนะคะ ลมก็จะค่อนข้างแรงนิดนึง นี่ค่ะ สวยมากๆเลย ก่อนหน้านี้เราเคยอัปเดตให้ดูตอนช่วงที่ข้าวยังเขียวอยู่นะคะแล้วก็ตอนช่วงที่ข้าวเริ่มออกรวงค่ะ ตอนนี้ก็คือเริ่มเหลือง เริ่มจะใกล้ได้เก็บเกี่ยวแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะคอยอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะว่าข้าวของเราพัฒนาการถึงไหนจะได้เก็บเกี่ยวช่วงไหน เดี๋ยวตอนช่วงเก็บเกี่ยวเราก็จะเอามาลงให้ดูอีกทีนะคะ ก็คือจะคอยอัปเดตให้ดูเรื่อยๆเลย เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะให้ดู อันนี้ลำต้นเขานะคะ แล้วเราจะให้ดูรวงนะคะ ลมแรงมากเลยค่ะ ดูค่ะ ดูสังเกตดูนะคะว่าแบบคือลมแรงมากจริงๆค่ะ ลมหนาวค่ะ อากาศดี เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะให้ดูรวงข้าวนะคะ นี่ค่ะเม็ดข้าว จะจับให้ดูก็ลมแรงๆเอาตอนช่วงลมไม่แรง <laughs> เนี่ยค่ะเดี๋ยวเอามาให้ดู นี่ค่ะ อันนี้ก็คือเป็น ข้าวหอมมะลิ105สุรินทร์นะคะ ดูเมล็ดข้าวเขาก็จะใหญ่แล้วก็เรียวนะคะ รสชาติอร่อยค่ะ มีกลิ่นหอมแล้วก็ นุ่มค่ะ นุ่มละมุนลิ้น เชื่อว่าทุกท่านที่เคย ได้ลิ้มลองนี่คือ จะติดใจในรสชาติ ของข้าวหอม มะลิสุรินทร์แน่นอนค่ะ นี่นะคะ วันนี้สวนแลนาเฮา ของเราขอขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆ FC ทุกท่านที่เข้ามากดไลค์กดแชร์แล้วก็กด เม้นต์นะคะ นี่ค่ะ ยังไงจะคอยอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะ